ที่
บ้านใหม่อยู่ข้างในไม่ใช่บ้านใหม่อยู่ข้างนอก
ซื้อ บ้านใหม่
อุ้ยอุ้ยถ่ายห้องนอนด้วยนะ
หลัง
ปิด
อยากเห็นห้องนอนสาว
นี่คือบ้านที่ตั้มเขาซื้อใหม่ กว้าง2 ชั้น หลังบ้านลาน มีสวนหย่อมมี ต้นสน
พอดี
11 ต้น
อ่ะ
แล้วก็
เชิญพาชมอ่ะเข้าอ่ะห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่น
นี่ มานี่ห้องของ
นั่งเล่นห้องนั่งเล่น
เด็กๆที่จะทำการบ้านก็มีโทรทัศน์ด้วย นี่โทรทัศน์เครื่องนี้
เปิดอีกแล้ว
เปิดให้เขาเห็นว่า โทรทัศน์ใช้ได้
โทรทัศน์ใช้ได้ <laughs> ไปเลิกกัน
หลังจากหยุดการใช้มานาน
ใช้ได้แล้วดู
นี่มีโทรทัศน์เครื่องใหญ่ ห้องเด็กๆสำหรับทำการบ้าน ส่วนห้องพ่อก็อยู่นู่น
พ่อใหญ่กว่า
ห้องนี้เล็ก ห้องพ่อใหญ่นอนสบายมาก
นี่โซฟา100 ปีโซฟา100
เครื่องทำความอุ่น
ตาไข่ตา
ปี
มีเครื่องทำความอุ่น แต่ข้างนอกหนาวในบ้านอุ่นมาก
ไป วันนี้ก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะ
นี่โต๊ะ
มาถึงจะเห็นโต๊ะกินข้าว
กินข้าว
แต่ตอนนี้เป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้
แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรกิน
อันนี้ที่อะไร
นี่
เสร็จแล้ว
โต๊ะ สำหรับ
เคาน์เตอร์เล่นคอม
คอมเล่นคอม
ของป้า
เล่นคอมของต้อมจังกับลูก
โน้ตบุ๊กมีแอปเปิลตัวใหม่ด้วยลูกพ่อ
ไม่จำเป็น
ๆมี ไหน
ไม่มีอะไรหรอกไปเดินต่อเดินต่อตู้เย็น่
ไม่มีอะไร นี มีเครื่องนี่แก๊ส
อ่ะ
เอาแก๊สแนะนำเตาแก๊สสวัสดีครับเตาแก๊ส
นี่มีแก๊สมีเตาแก๊ส
<laughs> สวัสดีค่ะ
มีเครื่อง
สวัสดีครับเตาแก๊สเลย
แล้วก็มีโอ้ยสารพัดอย่างเขา
เครื่องล้างจาน
ทันสมัยมาก
ขี้เกียจทั้งบ้าน
นี่นี่แบบเปิด
แม่ทำงาน
นี่
ชอบไฟอ่ะเอาไฟหายนี่
แล้วก็ นี่
แม่ทำงานบ้านคนเดียวขี้เกียจทั้งบ้าน
ที่นอน นี่
ไมโครเวฟ
มีอะไรนะ
ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟสำหรับอุ่น
ของรกเลยขนมเต็มเลย นี่ตู้
นี่ตู้
นี่ไงที่เรามาเริ่มจุดเริ่มต้น
นี่ตู้ นี่ไม้หลังจาก
อันนี้ห้องน้ำประจำของคุณตา
นี่ ห้องส้วม
นี่ดู
ห้องส้วม
นี่ของคุณตา เท่มากดีไม่เอาไปสิฟันนี้มาแปลงเหมือนที่เคย
แล้วที่ห้องเก็บของใช้ในครัว
ของใช้ของ
มีทุกอย่าง
ทุกอย่างเหรอทุกอย่าง
ทุกอย่าง
มีของคุณตาด้วยข้างใต้
ไม่มีแล้วออกไปแล้ว
No
แล้วก็นี่ เครื่องห้องตัก
นี่เสียงฮีเตอร์เนี่ยเสียงฮีเตอร์
เครื่อง มิเตอร์นี่มีเครื่อง
เราใช้แก๊ส
ไปลงรถ
มิเตอร์แล้วก็ม
ลงรถี เครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้ามีเตามีเครื่องอบมีอะไร
อบผ้าโอเค
เนี่ย
ไปลงรถไปลงรถ
ไม่เป็นไรไม่ต้องหรอก
แล้วก็ลงรถนี่ลงรถ
ขี้เกียจ เปิดไฟ ย
นี่ลงรถ
ขังตานะบ๊ายบาย
นี่ลงรถ
นี่
มีรถอยู่2 คันนี่คันนี้ของวุ้ยสำหรับไปโรงเรียน
ไม่ใช่ของวุ้ยแต่วุ้ยขับ
คันนี้สำหรับของเล็กเขา เวลาไปทำงาน
ใช่
นี่แล้วมีเครื่อง จักรยาน2 ล้อจักรยานคนจน เครื่องออกกำลังกายเขาเยอะแยะนี่ตู้เย็นนี่โอ้โห
ตู้เย็น
ตู้เย็นสารพัดอย่าง
โอ้โหของเยอะเลยเพิ่งรู้เนี่ย
เนี่ยโอ้โหของ
โอ้
เยอะแยะ จะกินเบียร์ก็ได้นี่
เดี๋ยวหกแล้วเดี๋ยวหกแล้วเดี๋ยวหกแล้ว
เดี๋ยวไม่ได้เปิดจะไม่ได้เปิด่
นี เดี๋ยวแตกนะ
เบียร์สิงห์มาจากเมืองไทย
นี่ใช่ นี่วิทยุนี่เสาอากาศวิทยุ
นี่ ไอ้นี่ไม่ต้องโฆษณาเพราะว่า
ถังขยะ
ถังขยะโน่นอีก
อ่ะ
ถังขยะ
เอาตาขึ้นไปก่อนเดี๋ยววุ้ยขึ้นตาม
เดี๋ยวก็ตกกระดาษ เอาไปนี่ห้องนี่ทั้งเครื่องทำความน้ำร้อนน้ำเย็น
ที่ตากินตอน
ทันสมัย
ไปเข้าตาเข้าตา
เช้า
นี่ห้องพ่อ
เดี๋ยวยังดูนี่ก่อน
ถ่ายนู่นอีกแล้ว
อ่ะ
นี่ห้องพ่อมีโทรทัศน์ด้วย สำหรับดู
ดูพื้นหลังก่อนดูพื้นหลัง นี่ของตาคนเดียวนะเนี่ยจอใหญ่กว่าใครเลย
นี่ ห้องส่วนตัว
โอ้โห
นี่ก็มีจักรยานนี่สำหรับ
จักรยานคนจน
จักรยานนี่จักรยานคนจน นี่มีเวลาเราออกกำลังนี่ปั่น ปั่นใหญ่ปั่นใหญ่ปั่นใหญ่ออกกำลังออกทุกเช้าทุกเย็น2 เวลา
อ่ะเนี่ยเสนอหน่อยโอ้โห background สีแดงเลยผนัง
นี่ มีป้ายสีแดงด้วยเอ้ยมีห้องสีแดง
เป็นผนังสีแดง
สีแดง นี่ห้องนอน ห้องนอนของพ่อ
นี่เตียงนอน
เตียงนอนนอนแล้วสบายเนี่ย
เปิดบรรยากาศนะคะ
สบายมากสบายมากอุ่นไม่หนาวเลย
โชว์ด้วยนะ
ผ้าห่มไฟฟ้า
ไฟฟ้าของไฟฟ้า
ที่ชมวิวด้วยชม
นี่มีที่ชมวิวชมกระรอกบินทุกเช้า
แล้วนั่งดูกระรอกบิน
ช มกระรอกบิน
กระรอกบิน
ตอนนี้ไม่เห็นอะไร
ตอนนี้มันค่ำแล้ว
ใช่มันมืด ไฟอ้าวประจำไฟมันอยู่ตรงนี้แต่วันนี้มันติดข้างบน
ไม่รู้
งง